พี่อาทำข้างบนหนูทำข้างล่าง หนูทำข้างหนูทำ
ไม่ไม่ พี่ทำไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวรวมกันอ่ะ
อ่ะทำไปดีๆก่อน
มาแม่ดิแม่ดิแม่ออกแล้ว
ไม่เอาไม่เอาแม่ไม่ทาค่ะ
ออกจากนอกปากแล้ว พี่พี่อาทำไม่สวยสวยสวยของหนูอะสวยมาก
ก็พี่ทำคนจีน
มาต่อไปตาหนู
อืม ยังไม่เสร็จ เบื่อพ่ออาจจะแดง เอาไปล้างแทน
เจ็บ แต่งหน้าให้พ่อ
อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
อุ้ยแดงมากเหมือนผีเลยอะ ซัมบี้อากู
ไหน พ่ออ่านมาดิ
เลย เหมือนซัมบี้อากูเลย
พ่ออ่านมาดิ
อ่ะดูนะคะ
ชอบไปนี่นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอาไม่เอาจิ๋วสีมันไม่เข้า จิ๋วสีมัน
ทำอะไรชิโน่
ไม่ไหว
ชิโก้ ปุยปุย ปุยปุย
เฮ้ยดาวอะไรมาใช้
นี่เขาใช้นี้เอาไป
มันแพงลูก
ความสวย ความเลิศ อ่ะหันมาดี
พ่อจะล้างออกไหมลูก
ล้างออกสิจ๊ะ ทำไมจะไม่ออกอ่ะจ๊ะ คุณเป็นอาราชิโน่เลยจ้า
กระแตอะ
เบอาชิโน่ ฉันขอเอา ทาแป้งให้คุณก่อน แล้วมาค่ะ ฉันทาไม่ได้
เนี่ย
พอยัง
ชิมดิยิ้มดิ
ยัง
ยิ้มดิผลงานลูก
ยิ้ม
อ่า ผลงานประกวดครั้งนี้ อย่าเพิ่งนะสีสันยังไม่ค่อยเลือกละ
ก็ใช่ ฮะเอ๊ะไปจุ่มก่อน
ดาดาไม่ได้ของแม่พังหมด
อุ๊ย นี่ค่ะ
คุณลิปชาแนลนะเธอ
ลิชาแนลอ่ะ จ้าจ้า เราเหมือนฉัน
ชาแนลก็ชาแนลไป
โอ้ย
ค่ะ พี่นะครับ
ไปหาสาวมาก็เลยจมูกแดง
เปิด แม่เปิด